ก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mission to the World ก็ ดีใจกับเพื่อนร่วมทางของเราเนาะที่เราเข้ามาฟังช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่เราจะเดินทางไปถึง ไพ่ที่ใบที่ 21 ของไพ่ทาโร่เนาะ แล้วเรามาเริ่มต้นด้วยอะไร วันนี้เนาะสารที่เรา ได้หรือเราเข้าใจก็คือ เราจะเริ่มต้นจากไพ่ The Fool ไพ่ใบที่ศูนย์ไพ่ใบศูนย์เลย เป็นไพ่มนุษย์เจ้าสำราญ The Fool ทุกคนอาจจะเห็นแต่เราจะขึ้นรูปให้เนาะ เพราะว่า The Fool เป็นไพ่แห่งอิสระ อิสรภาพเนาะ จะเป็น เด็กคนหนึ่งที่ยืน รีเซ็ตวันใหม่เนาะ เรามาอ่านความหมายให้ฟังกันแล้วกัน เพราะว่าเราเรียนรู้แล้วว่าในการที่เราจะไป To the World ได้เนี่ย เราต้องเริ่มจากตรงนี้เนาะ ความหมายทั่วไปเนาะ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนจิตวิญญาณอันไร้ขอบเขตของมนุษย์ ความบริสุทธิ์ของการกระทำที่เกิดจากความไร้เดียงสา เขาไม่ใช่คนโง่ แต่เป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ พร้อมจะรับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต และพร้อมจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตด้วยหัวใจอันเปิดกว้าง ไม่ซับซ้อน และไม่ยึดติด ความบริสุทธิ์สดใสคึกคะนองโลดโผนทำให้เขาไม่มีที่ว่างสำหรับความหวาดกลัว เขามีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ และความอยากรู้โดยสัญชาตญาณ บุคคลมีความเป็นเด็กซ่อนอยู่ภายใน เวลาทำอะไรจะมุ่งมั่นไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล เพราะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเอง ถ้าทางในจิตวิญญาณล่ะ จิตวิญญาณอาจจะกำลัง เขาบอกว่าคุณกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางค้นหาประสบการณ์ต่างๆ จากทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งที่คุณประสบนำไปสู่ความเข้าใจส่วนลึกว่าตัวเองเป็นใคร และเชื่อมั่นในสิ่งใด คุณอาจจะทำอะไรเสี่ยงๆ จนทำให้คนที่คุณรู้จักดีที่สุดประหลาดใจ จงคว้าโอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตและเดินหน้าต่อไป คำแนะนำ จงคิดเสมอว่าทุกวันเป็นวันแรกของชีวิต แล้วคุณจะรู้สึกอยากเรียนรู้สิ่งที่ผ่านเข้ามาด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ ก็เป็นความหมายของ The ไพ่ The Fool เนาะ ส่วนที่เราจะมาเชื่อมโยงกับจิตใจของเรา หรือว่าเอามาตัวตนของเรา ก็คือเราเข้าใจเลยว่า เราทุกๆคนเนี่ยมีความเป็นอิสระในตัวเอง เป็นส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็มี ไพ่ใบนี้สอดคล้องอยู่เนาะ แต่สำหรับเราเลยนะตอนนี้ เรากำลังอยู่ในเส้นทางค้นหา เขาเรียกว่าอะไร ประสบการณ์ต่างๆ จริงๆ เรากำลังย้อนดูประสบการณ์ต่างๆของเรา และสิ่งรอบตัวของเราเนี่ย แล้วเราจะไปจุดในส่วนลึกของเราว่าตัวเองเป็นใคร และเชื่อมั่นในอะไร ทุกคนสงสัยไหม แล้วรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้เราเดินทางนี้ได้นะ สำหรับเรา ก็คือการมีกัลยาณมิตรที่ดี การมีกัลยาณมิตรที่ดีอย่างชังเราเลย ก็คือการที่เราได้ฟังพอดแคสต์ Mission to the Moon ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ต่างๆ อาจารย์บัณฑิต ก่อนหน้านี้เนาะ หมอฟ้าสมาธิ แล้วก็ อันนี้ทางธุรกิจทางอะไรเงี้ยเนาะ อ๋อ แล้วก็ใครนะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บัณฑิต จำชื่อไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ใคร อ๋อ แล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณก็คือแม่หมออินดี้เนาะ Muffin Channel แล้วก็ Healing at Earth ประมาณเนี้ยค่ะ สองหมอที่เราฟังแล้วเราก็ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเราเป็นใคร แล้วเราก็ไปศึกษา Birth Chart Birth Chart อะ มันเป็นการตั้งคำถามของเราในส่วนลึก เราอาจจะช่วงนี้ดังเนาะ Birth Chart ใน ChatGPT นะคะ ดังมาก เราอาจจะไปให้ ChatGPT อ่านก็ได้ แต่เราเป็นคนหนึ่งแหละที่เรามีความสนใจดาว เพราะเรามีความเป็นอารมณ์ไง เราสนใจดาว ทำไมพระจันทร์ แล้วเราเกิดวันจันทร์ด้วยใช่ไหม เราเกิดวันจันทร์เป็นคนที่อะไรแบบก็มีเสน่ห์หรอ แต่ก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ของเราเนาะ จิตใต้สำนึกของเรา เราอยากมีอารมณ์ร่วม เราอยากเข้าใจว่าเราเกิดมาทำไม แล้วทุกคนทราบไหมว่าการที่เราต้องรู้ความหมายของไพ่ทาโร่เนี่ย เพราะว่าทุกแม่หมอเลยจะเอาการอ่านไพ่ทาโร่มาเป็นการอ่านองศาและลิปดา มันเชื่อมโยงกันแบบนี้ เราถึงต้องมาหาความหมายของไพ่ Major Arcana หรือไพ่ทาโร่หลัก แล้วก็ไปดูหลายราศีธาตุดิน ดูดาวแต่ละดวง ค่อยๆเรียนรู้ไป เพราะว่าถ้าเรา อันเนี้ยจากใจเราเองนะ เราเกิดคำถามว่าเรามีความสนใจทางด้านเนี้ย ต่อให้เราไปสนใจทางด้านอื่น เราก็สนใจทางด้านเนี้ย แล้วอย่างสำหรับเราก็คือเราชอบดนตรีและกีฬา เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากเป็นคนมีวินัยแบบเป็นนักกีฬาที่มีวินัย ใช่ เพราะว่าอะไร เพราะมันจะส่งเสริมทางธาตุดินของเรา ให้ธาตุดินของเรามันแข็งแรง นั่นแหละค่ะ อย่างที่เราบอกเนาะว่าการที่เราจะอ่านตัวเองได้เนี่ย เราก็ต้องมีความสนใจหรือการตั้งคำถามภายในว่า เราเกิดมาทำไมอ่ะ แล้วเราก็จะไปดู Sun เนาะ ไปดู Sun ไปดู Moon ของเราก่อน แล้วก็เราก็จะไปดู North Node North Node เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ ชาติภพเนี่ยที่เราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้ โอ้ยมันอย่างนั้นเลยนะ และเราจะจบ Mission to the World ไปแล้วเราจะไปดูแต่ละราศีแต่ละธาตุเนาะ อุ๊ยรู้สึกมี inspiration ในการมีชีวิตอยู่ แล้วเราก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นวันใหม่ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากเป็นอยากมี สิ่งที่ตัวเองเกิดคำถามลึกๆข้างในเราอาจจะสงสัยอยู่ลึกๆแล้วเราหนีไม่พ้นเส้นทางเนี้ยต่อให้เราจะไปทำอะไรก็ตามแล้วเราก็ต้องกลับมาอยู่บนเส้นทางนี้อยู่ดี ขอให้เชื่อเถอะว่าจริงๆมันอาจจะเป็นกิจกรรมที่เราเคยชอบตอนเด็กๆก็ได้ จริงๆอาจจะชอบตอนมันจะแฝงอยู่ในกิจกรรมที่เราชอบอยู่ในจิตใต้สำนึกผู้คนอาจจะเดินเข้ามาแล้วมาพูดกับเราเรื่องนึงแล้วเรารู้สึกเอ๊ะประมาณเนี้ยเราจะฝากสิ่งนั้นไว้กับทุกอย่างที่เราชอบเลยแล้วเราก็ขอให้ทุกคนแบบ มีกัลยาณมิตรที่ดีเนาะเพราะว่าจะทำให้เรามาอยู่จุดที่เรารู้จักตัวเองมากขึ้น การมีกัลยาณมิตรที่ดีก็คือ ไป search อย่างที่เมื่อวานฟังไลฟ์แม่หมอก็คือ ใครไม่รู้ว่าการมีกัลยาณมิตรที่ดีบางคนยังไม่รู้เลยว่า การมีกัลยาณมิตรที่ดีเป็นแบบไหนหรือว่าเป็นแบบไหนไม่เป็นไรไม่แปลกเลยเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยศึกษาหาข้อมูลมาก่อน แล้วก็ไปศึกษา ChatGPT ก็ได้หรือว่าเป็นศึกษา Google ก็ได้ ว่ากัลยาณมิตรที่ดีเป็นแบบไหนแล้วเราก็อยากเป็นแบบนั้นด้วยเนาะ คบคนดีคบบัณฑิตเนาะแล้วก็ข้อที่2ของมงคล38ก็คือไม่คบคนพาล จริงๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเราถ้าเราเริ่มโฟกัสสิ่งเนี้ยมันจะค่อยๆมาเพราะว่าเราก็จะอยากเสพ อะไรดีๆให้กับตัวเองเริ่มรักตัวเอง มันจริงๆเลย บางทีอ่ะการมีสติของคนรอบข้างก็ทำให้เราได้สติร่วมด้วยเนาะมันเป็นค่าเฉลี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน จริงๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะลองไป search ดูเนาะมงคล38ก็ข้อแรกก็คือ การคบบัณฑิต นะ ทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองและผู้อื่นให้ก้าวต่อไปในแต่ละวันอย่างมีความสุขอุดมสมบูรณ์นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับไพ่ The Magician นะบ๊ายบาย